ครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับผม ช่องเบลล์ลายไทยครับ พระโบราณของเก่าสะสมครับ มาถึง EP ที่ 258 นะครับ ด้านนี้ช่องทางการติดต่อนะครับ 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผม ธนาคารออมสินนะครับ 02035926489 0 ครับผม ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ PFC ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์นะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ วันนี้ผมไลฟ์คนเดียวครับ ผู้ช่วยไม่อยู่นะครับ ก็เขียนไว้เลยครับ นี่ รายการที่1ครับเป็นสมเด็จวัดระฆังครับ ดูให้ดีนะครับ นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังเนื้อจัดเก่าครับดูครับ ความเก่านี่ไม่ต้องพูดถึงเก่าแน่นอนครับ เป็นเบอร์ที่1ครับ ผมนำมานี่ต้องเก่าแน่นอนครับ ดูเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าน่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูง่ายๆครับ แล้วมีแป้งมีอะไรด้วยนะครับ มวลสารแบบนี้เลยครับ ก็ตามภาพเลยครับ เนื้อจัดเก่าครับดูครับ รายการนี้เป็นเบอร์ที่1ครับ400 บาทครับ เป็นการประเดิมครับ เป็นรายการที่1นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่2ครับ รายการที่2เป็น โอ้โหมีตัวตัดแม่พิมพ์ด้วยนะครับ รายการที่2นะครับดูนะครับ เป็นสมเด็จครับ เนื้อจัดเก่าครับดูครับ ดูครับดูแม่พิมพ์ครับพี่ มีน้ำมันตังอิ๋วติดด้วยนะครับ แล้วก็ ดูด้านข้างครับ มีร่องรอยการแยะนะครับ นะครับก็ เป็นรายการที่2ครับ ต่อไปเป็นรายการที่3นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการนี้700 บาทครับ เป็นรายการที่3นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาเนื้อจัดเก่าครับดูครับ นานๆจะมานะไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ จมูกโด่งมากนะครับดูนะครับ พิมพ์ขี้ตาครับ มีร่องรอยการประกบแม่พิมพ์นะครับ700 บาทครับรายการนี้ครับ ต่อไปเป็นรายการที่4นะครับ4เป็นหลวงพ่อเงินครับดูครับ พิมพ์ขี้ตาครับ รายการนี้500 บาทนะครับดูนะครับ เนื้อเก่าอยู่แล้วครับพี่พระผมนะครับ ยังไงก็เก่าครับ หายากด้วยนะครับแบบนี้นะครับ เป็นรายการที่4ครับ ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับ หลวงพ่อเงินละมาเลยนะครับดูนะครับ องค์นี้พิมพ์นี้หายากมากครับ รายการนี้700 บาทครับ ดูครับโอ้โหนานๆมาครับ แล้วมาสวยซะด้วยนะครับดูครับ คือไม่ใช่ว่าผมไปได้มาใหม่นะครับคือว่าผมเก็บเก่าไว้ลืมครับ เห็นว่าองค์นี้สวยมากครับเลยเก็บไว้ก่อนครับวันนี้มีหลายรายการนะครับพระที่เก็บไว้นะครับ ดูนะครับดูขนาดตัดช่อเนื้อยังเก่า รายการนี้700 บาทเบาเหลือเกินครับพี่ ใครปิดได้ปิดก่อนนะครับของดีแน่นอนครับเป็นรายการที่5นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่6ครับ พระเปิมลำพูนนะครับดูนะครับ เป็นของดีของเก่าครับ ดูนะครับดูศิลปะนะครับ โบราณโบราณจริงครับดูครับ นี่ครับเส้นนี้สำคัญครับถ้าไม่มีจบเลยครับแต่ถ้ามีใช้ได้เลยครับ นี่เป็นตัวบังคับแม่พิมพ์นะครับสมัยก่อนเนาะ รายการนี้600 บาทครับเอ้ย400 บาทเป็นเบอร์ที่6ครับ วันนี้ผมไม่มีที่พิงเลยมือไม่ค่อยนิ่งเลยนะครับ คือว่าไลฟ์ต่างสถานที่ด้วยครับพอดีผมมาทำบุญ ที่บ้าน แฟนผมนะครับ โคราชนะครับก็ นำพระติดไม้ติดมือมาด้วยครับมาไลฟ์ครับ เป็นรายการที่6ครับต่อไปรายการที่7นะครับ สถานที่จะอาจแปลกๆนิดนึงครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงิน ที่สามารถซูมดูได้นะครับก็ ใช้มือซูมได้เลยครับ แบบนี้จะสะดวกกว่าไหมครับ500 บาทครับรายการนี้ครับ ส่องกล้องผมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เลยครับเพราะว่า มือล่องหนนะครับคือว่ามือค้างอยู่ตลอดครับ รายการที่7ครับต่อไปเป็น8นะครับ8เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับดูครับวัดหน้าต่างนอกครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ เดิมทีเคยเลี่ยมด้วยครับเหรียญนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับดูครับ นี่เลยครับวัดหน้าต่างนอกนะครับ ดูกระแสเหรียญนะครับแล้วก็มีร่องรอยการใช้ โบราณครับ ตัวตัดแบบนี้เลยครับ2ขยักครับ รายการนี้เป็น รายการที่8นะครับ500 บาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับ เป็นนางพญาครับ รายการนี้ก็ถือว่าเนื้อจัดนะครับก็ถือว่าพระเก่าเหมือนกันครับดูครับ เป็นพระกุด้วยนะครับมีคราบกุติดอยู่ครับ รายการนี้เบอร์9 300 บาทครับ ต่อไปเป็นเบอร์ที่10นะครับก็ เป็นประหลอดนะครับดูครับประหลอดตายแล้วนะครับเป็นพระเนื้อประหลอดลื่นมากนะครับบอกเลยว่าลื่นจริงๆครับ รายการนี้300 บาทครับ พระประหลอดนะครับ นี่ครับเป็นเบอร์ที่10ครับต่อไป11ครับเป็นของดีหายากครับ700 บาทครับ นี้เป็นควายธนูครับ ดูนะครับ ดูควายธนูครับ คนสมัยก่อนนะครับก็ มีการ นี่น่าจะเป็นเงินนะเนี่ย3อันเนี่ยผมดูเป็นเงินนะอันนี้เป็นห่วงเงินนะครับเนี่ย อ่อนมากเลยนะครับ เป็นควายธนูเก่าโบราณครับรายการนี้700 บาทครับ ใครชอบมารับไปพี่เป็นเครื่องรางของขลังชั้นหนึ่งเลยครับ ต้องมีเกจินะครับเป็นเงินนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยครับ รายการนี้เป็นรายการที่11ครับ แล้วเดี๋ยวปิดแน่นอนครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ700 บาทเองครับ ต่อไปเป็นรายการที่12นะครับ เป็นพระ ปิดตานะครับเดี๋ยวผมให้ชมนะครับแป๊บนึงนะครับสักครู่นะครับ ไฟชอบดับนะครับ โอ้ดับหมดเลย2อันเลยทีนี้ รายการนี้เป็น น่าจะเป็นปูเอี่ยมวัดตะพานสูงนะครับ รายการนี้400 บาทครับเป็นเบอร์ที่12นะครับเนื้อจัดเก่าครับ ดูนะครับ นี่นะครับเป็นปูเอี่ยมวัดตะพานสูงครับ เนื้อจัดเก่าเลยนะครับก็เบอร์12ครับ ผมจะเร่งไลท์นิดนึงนะครับ รายการต่อไปครับเป็นรายการที่13นะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดครับ มาไม่เคยซ้ำเลยนะครับ เนื้อจัดเก่าครับแล้วก็2497ครับ นี่ครับดูครับผมค้นเจอมาครับก็ต้องนำมา ไลฟ์ครับผมเอาพระมาเนี่ยเป็นหีบเลยนะครับ เอามาตะกร้าหนึ่งเต็มๆเลยครับ เป็นกล่องใส่ของใหญ่ๆเบอร์ใหญ่นะครับก็ ผมกวาดมารวบเจอก็เจอไหนก็เอาขึ้นมาครับ เป็นรายการที่13นะครับ700 บาทครับ ต่อไป14นะครับอาจจะดูไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมต้องไลฟ์ครับรายการนี้เป็นพระกิ่ง เอามีร่องรอยการลบชื่อด้วยเอาลบทำไมเอ่ย รุ่นหนึ่งนะครับ400 บาทนะครับดูพระกิ่งอะไรลบชื่อทำไมครับ งงเลยนะครับ พระกิ่งอะไรเนี่ยพระกิ่ง สำรวยรุ่นหนึ่งนะครับ วัดอะไรนะเป็นลบชื่อวัดด้วยนะครับ เบอร์14ครับอย่างนี้ก็มีนะครับแม่พระแปลกครับ400 บาทนะครับ ต่อไปเป็น จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับดูครับ องค์นี้นานๆจะหลงมานะครับไม่มีนะครับยากครับ เนื้อจัดเก่าด้วยครับดูให้ดีนะครับ รายการนี้700 บาทครับพี่700 บาทนะครับผมบอกก่อนนะครับว่า เหลือรายการเดียวจริงๆครับ อดีตในผมเคยไลฟ์นี่มี PFC ปิดหมดเลยนะครับ เบอร์15นะครับต่อไปเป็นเบอร์ที่16นะครับ นี่ครับเป็น เหรียญแปลกๆครับ200 บาทครับเป็นหลวงพ่อแหวงนะครับดูครับ นั่งโต๊ะหมู่นะครับหลวงพ่อแหวง เป็นเบอร์ที่16นะครับ200 บาทครับ ต่อไปเป็นเบอร์ที่17นะครับรายการนี้สวยมากครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังเนื้อจัดเก่าหนึกนุ่มนะครับ ก็ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ จัดเก่ามากครับดูครับ เนื้อจัดเก่าเลยครับรายการนี้700 บาทครับพี่ PFC ท่านไหนชอบมารับไปครับของดีของเก่าแน่นอนครับ เป็นเบอร์17ครับต่อไปเบอร์18นะครับ18 700 บาทครับพี่ดูครับดูให้ดีนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ไม่ดีจริงนะผมไม่นำมาแน่ครับดูครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับดูครับ เหรียญกระแสเหรียญดีมากครับดูครับ ตัวหนังสือคมชัดเจนนะครับดูครับมีเส้นขนแมววิ่งทั้งเหรียญครับ แบบนี้เลยนะครับรายการนี้ผมขอที่700 บาทนะครับเบอร์18นะครับ ต่อไปเป็นเบอร์ที่19นะครับ อุปสรรคมากน้อยแค่ไหนผมไลฟ์ทุกวันแน่นอนครับพี่ดูนะครับ เสียงคุณแม่ผมมาด้วยนะครับคุณแม่ผมมาเที่ยว บ้าน พ่อตาผมด้วยครับก็ทอดไข่ครับ ล้างจานทอดไข่ของเขาเลยนะครับแม่ผมนะ เป็นรายการที่19ครับ400 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่20นะครับ ดูนะครับรายการนี้ เป็นรายการที่20นะครับ700 บาทครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์มือรองพิมพ์บีนะครับ ดูให้ดีนะครับ รายการที่20ครับ ต่อไป21นะครับ21เป็นหลวงพ่ออีสัตหีบนะครับดูนะครับนานๆมาครับพี่ไม่ค่อยเจอครับ2473นะครับดูครับ ดูข้างเหรียญให้ดีครับ บางเชียบนะครับดูครับ เหรียญเดิมครับเหรียญนี้400 บาทครับพี่ เป็นรายการที่21ครับต่อไปเป็น22ใช่ปะ21 22อยู่ไหนเอ่ย22เป็นพระรอดลำพูนครับพี่ดูนะครับ นี้เป็นพระรอดลำพูนครับก็22 300 บาทครับพระรอดลำพูนนะครับ เอ้ย22อ่ะ300 บาทต่อไป23ครับ ชอบลืมตัวเลขนะครับ300 บาทครับพี่รายการนี้ครับก็ เป็นพระลงรักลงชาติเก่าครับจอบหลวงพ่อเงินครับ รายการนี้23 300 บาทครับพี่ ต่อไปเป็น24นะครับ24เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับดูครับ เนื้อจัดเก่าอยู่แล้วครับพี่ พระเนี่ยยังไงก็จัดเก่าแน่นอนครับ ดูเนื้อครับ แบบนี้นี่ เก่าแน่นอนเนื้อออกทองแดงเถื่อนครับ ดูให้ดีนะครับ รายการนี้ผมขอที่700 บาทนะครับ เป็นรายการที่24ครับต่อไป25นะครับ นี่ครับหลวงปู่สุขครับ วัดปักคลองมะขามเฒ่านะครับดูเนื้อให้ดีนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนเหมือนกันเลยนะครับ ก็25ครับ300 บาทครับ ต่อไป26นะครับ 26เป็นนางพญานะครับ นางพญาเนื้อจัดเก่าครับแล้วก็เป็นพระกุด้วยนะครับ เป็นพิมพ์เข่าโค้งครับสวยครับรายการนี้400 บาทครับพี่ เบาเหลือเกินนะครับดูนะครับ ต่อไปเป็น รายการที่27นะครับ27เป็นเหรียญนะครับดูแม่ นานๆมาครับพี่ไม่ค่อยเจอนะครับ วัดโพสีนะครับดู พระอธิการลาครับหลวงพ่อลานะครับ2468ครับเนื้อจัดเก่าครับมันมากครับ รายการนี้700 บาทครับพี่ คมนะครับพระเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับดูให้ดีครับ ใครมาก่อนได้ก่อนครับพี่ มาที่หลังไม่เป็นไรนะครับไม่ เดี๋ยวไว้ EP หน้าได้ครับ รายการนี้หลวงพ่อลานะครับ2468นะครับเนื้อจัดเก่าครับ700 บาทครับเป็นรายการที่27ครับต่อไป28ครับ28เป็นพระปิดตาครับ ดูครับ เนื้อจัดเก่าเมกะสิทธิ์เมกะพัทนะครับก็ รายการนี้สภาพนี้300 บาทครับพี่28ครับ300 บาทครับ เป็นพระปิดตานะครับ ต่อไปเป็น29ครับ เหรียญร5มาแล้วครับสวยสุดเลยนะครับเหรียญนี้ครับก็พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ปลอครับเป็นเหรียญปลอครับนี่ครับดูพระสยามเทวาธิราช นี่ครับ1 1ไพนะครับ1248ครับเหรียญนี้400 บาทครับพี่29ครับ ไป30นะครับ30เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ A ครับ รายการนี้700 บาทครับพี่สวยสุดครับดูนะครับแม่ ผมเองดูเองชอบเองครับก็ส่องด้วยตาตัวเองเลยครับ บอกเลยว่าเนื้อจัดเก่าแน่นอนพี่ดูนะครับ พระแบบนี้ไม่จัดได้ไงครับดูครับ แล้วเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ A ซะด้วยนะครับ700 บาทครับพี่เห็นแล้วชอบเลยนะครับ30ครับพระผมถ้าพี่นำไปเลี่ยมนะ ขึ้นคอไว้นะใครเห็นเนี่ย ผมบอกเลยว่า มีถามแน่นอนได้มาจากไหน มีแน่นอนครับแล้วก็ปล่อยไหมคำนี้มีแน่นอนพี่ ดูครับ เนื้อเก่าครับพี่500 บาทครับดูครับพี่ดูเนื้อดู มวลสารต่างๆดูความแห้งดูแป้งนะครับ ผมอาจจะไลฟ์ไวนิดนึงนะเพราะว่า นี่ครับก็ใช้ความรวดเร็วครับ31ครับ500 บาทครับต่อไป32ครับใกล้จบแล้วนะครับ32เป็นหลวงพ่อคนครับดูครับ หลวงพ่อคนบางแสะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะหรืออาจจะไม่ใช่ครับหลวงพ่อปานหรือเปล่า เอ้าเหมือนหลวงพ่อปานนะครับ มาแล้ว500 บาทครับพี่ของแปลกครับยังไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรด้วยนะครับแต่รู้เลยว่าพระดูง่ายแน่นอนครับเนื้อจัดแบบนี้พี่ เนื้อขนาดนี้แล้วนะครับดูครับ แหมจัดจริงนะครับ หล่อโบราณดูยากนะครับ เป็นรายการที่32ครับ ต่อไป33นะครับ ดูครับเป็นตะกรุดเก่าครับ เนื้อจัดเก่าครับตะกรุดนะครับก็ ดูครับเป็นเนื้อตะกั่วครับ แบบนี้นี่ เป็น สายภาคกลางแน่นอนครับรายการนี้500 บาทครับ ไม่หลวงปู่สุขก็หลวงปู่เอี่ยมอะไรแน่นอนครับ พิจิตรไม่มีแบบนี้ครับ ก็33ครับ ส่วนใหญ่ตะกรุดพิจิตรจะมีอั่วครับ34เป็น PFC เรียกร้องมานะครับก็ นางพญาองค์ดำครับ เนื้อกับเก่าจัดเลยนะครับแล้วก็เป็นคราบกุด้วยครับลายนิ้วมือใหญ่มากนะครับดูครับ สวยด้วยครับองค์นี้ครับ400 บาทครับ ดูนะครับแม่34ครับต่อไปเป็น35นะครับดูครับ พี่ดูจอบหลวงพ่อเงินครับ แม่ เนื้อจัดเก่าสวยด้วยครับดูปากอมหมากแน่นอนครับ รายการนี้500 บาทครับตามคำมั่นสัญญาเนาะพี่เนาะ นี่ครับ35ครับต่อไปเป็นรายการปิดท้ายครับ36ครับพี่ จบแล้วนะวันนี้รวดเร็วเหลือเกินครับแม่ ผมจะไม่ให้เกิน20 นาทีครับเพราะดาวน์โหลดนานครับ รายการนี้ครับเป็นบางขุนพรหมครับพี่เนื้อจัดเก่าแน่นอน หายห่วงเลยครับแล้วก็มวลสารแร่ต่างๆเพียบครับพระรุ่นนี้พิมพ์นี้ครับเดี๋ยวของผมเนี่ยทั้งหมดแล้วไม่มีครับแล้วก็ไม่มีที่ไหนด้วยนะครับ ผมกล้ารับประกันเลยครับเพราะว่าผมดูมายังไม่เคยมีใครมีอย่างผมนะครับ เป็น รายการที่36ครับไม่เคยเจอเลยครับเนื้อแบบนี้ยากครับ500 บาทครับปิดท้ายครับพี่ ครับผมขอขอบคุณ PFC ที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอบคุณจากใจเลยครับ วันนี้ผม มาไลฟ์ให้พี่ FC รับชมแล้วนะครับก็ทุกวันครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคด้านไหนก็ตามครับผมจะต้องไลฟ์ทุกวันครับ ก็ฝาก PFC กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับก็ขอขอบคุณ PFC นะครับที่ติดตามผมเนี่ยนับพันกว่าคนแล้วครับก็ ขอบคุณมากครับพี่ วันนี้หมดเวลาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับพี่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ